รุ่นใหม่มาแล้วค่ะทุกคนอย่างที่ทุกคนรอคอยเลยนะคะ ในมือซีนี้นะคะคือ Galaxy Z Flip สี่ แล้วก็ Galaxy Z Fold สี่ ค่ะ หลังจากเปิดตัว Keynote ไปที่เรียบร้อยแล้วได้ฤกษ์ในการจับแล้วตื่นเต้นละสิว่ามีฟีเจอร์อะไรใหม่ๆบ้างเดี๋ยวจัดให้ อ่ะแหมจัดโซนสคิวขนาดนี้ค่ะ ก็ต้องรู้แล้วค่ะว่าซีจะมารีวิว fashion phone หนึ่งตัวนะคะ ที่มาถึงรุ่น สี่ แล้วเช่นเดียวกัน นั่นก็คือ Galaxy Z Flip สี่ นะคะ นี่ที่อยู่ตรงหน้าซีนี้นะคะ น่ารักมากๆ เห็นกี่ตัวนะ ก็ต้องบอกว่าประทับใจทุกครั้ง เพราะว่ามันจะแบบสีสีมีความ girly แล้วทุกคนที่ใช้เนี่ย พอกางออกมาทุกคนก็จะทักแบบอุ้ยเธอใช้รุ่นนี้รุ่นนั้น สิ่งหนึ่งที่กำลังทำอยู่ก็คือตอนนี้มันกำลังกดอัดอยู่แล้วซีก็เห็นตัวเองในหน้าจอเล็กๆของเขานะคะ ข้างๆตัวกล้องด้วยนะคะ ว่าเห็นอยู่ตรงนั้นพอดีเลย โอเคไหมนี่นะคะต้องบอกว่าในทุกๆรุ่นนะคะ ที่ตัวเนี้ยเขาแบบเปิดตัวออกมาเนี้ยมันให้ความรู้สึกที่ไม่ผิดหวังตรงที่ว่าในยุคนี้นะ เราต้องการแบบโทรศัพท์มือถือที่มันดูพกพาง่ายๆ แล้วก็กระเป๋าผู้หญิงก็เล็กลงทุกวันน่ะ คุณเข้าใจไหมเนี่ยเนียนค่ะ แล้วรอบนี้นอกจากบางเบามากขึ้นแล้วเนี่ยนะคะ ยังจอไม่มีรอยพับอีกด้วยค่ะ ดูนะคะ เป็นมือถือที่ไซส์ของมันเนี่ยตั้งแต่รุ่นก่อนแล้วล่ะซีก็จะบอกว่าไซส์หน้าจอเนี่ยดูมันบีบๆลงนะ แต่มันทำให้มือผู้หญิงเนี่ยเวลาจับเนี่ย อ่อนแอนหน่อยอ่ะก็จะรู้สึกว่ามันพอดีมือมากๆเลยค่ะ ก่อนหน้านี้ในรุ่นนี้นะคะ เน้นในสายไลฟ์สไตล์มากนะคะ แต่ว่าในรุ่นนี้จะเน้นเรื่องของ Social Expressor คือเจาะไปที่กลุ่มสายท่องเที่ยวมากยิ่งขึ้นพวก vlogger ทั้งหลายค่ะ มาต่อกันที่เมื่อกี้ซีบอกว่าเป็น fashion phone ใช่ไหมแต่ฟังก์ชันมันก็ยังต้องมีอยู่ค่ะ จอเล็กๆที่เห็นอยู่ตรงนี้นะ ปกติแล้วเนี่ยกดหนึ่งปุ่มนี้ข้างๆ ใช่ไหมคะ นี่นะคะสองที่ตึกๆ เป็น instant camera ตรงนี้เลยใช่ไหมคะ ซึ่งรอบก่อนเนี้ยมันจะได้แค่โหมดเดียวคือโหมดในการถ่ายภาพ แต่ตอนนี้ค่ะซีกด double click สองทีค่ะ ตึกๆซีจะเห็นเลยว่ามุมมองในการถ่ายภาพของซีเนี่ยมันมาเป็นแนวตั้งแล้ว และนอกจากนั้นนะ มันยังสามารถปรับโหมดเป็นการถ่ายวิดีโอ แล้วก็การถ่าย portrait ได้อีกด้วยไม่ใช่แค่ photo อย่างเดียวนะจ๊ะ นี่นะในโหมด photo นะ สามารถเลื่อนนิ้วลงมาไงคะจึงอ่าเป็น ศูนย์จุดห้า ได้ด้วยจ้า เป็น wide ได้ด้วยไม่ธรรมดา แต่ถ้าเกิดอยากกลับไปที่ หนึ่งจุดศูนย์ ใหม่ก็เลื่อนขึ้นค่ะเอาใหม่นะ เลื่อนลงเป็น Ultra Wide ได้ด้วยในโหมด photo เลื่อนขึ้น หนึ่งจุดศูนย์ ค่ะ คือมันมีความน่ารักมุ้งมิ้งมาก ๆ เลยค่ะ เนื่องจากตรงนี้เป็น preview นะคะซีอาจจะไม่ได้ทดสอบไม่ได้ลึกมาก ๆ นะคะ นอกจากจอตัวนี้มันจะเข้าไปตอบโจทย์ฟีเจอร์ในการทำงานของกล้องได้ละเอียดมากยิ่งขึ้นแล้ว ฟีเจอร์ในการตอบ message ต่าง ๆ นะคะ มันก็สามารถตอบได้แล้วด้วยนะคะ ตอบด้วย default message ที่ให้มากับเครื่องแบบสั้น ๆ กับแบบที่ สอง ก็คือเป็น text ก็คือพูดออกไปเป็นเสียง แล้วมันก็จะพิมพ์เป็นข้อความให้เราค่ะ ซึ่งตัวนี้ก็ยังไม่สามารถทดสอบได้ว่ามันเป็นเสียงภาษาไทยได้ไหม แต่คาดว่าน่าจะทำได้นะ กล้อง สอง ตัวนี้นะคะ ให้มาแต่เลนส์มุมกว้างเลยคือ wide แล้วก็ ultra wide ซึ่งคือ สิบสอง ล้านพิกเซลทั้งคู่เลยทีเดียวนะคะ ส่วนกล้องด้านในตัวนี้ สิบ ล้านพิกเซลค่ะ หลายคนจะเรียกโทรศัพท์มือถือตัวนี้ว่ามือถือตลับแป้ง เพราะว่าวิธีการใช้งานมันเหมือนแบบพับแป้งขึ้นมาปุ๊บส่องกระจกอย่างนี้ใช่ปะแต่ในความเป็นจริงในรุ่นนี้ที่เขาบอกเขาเจาะตลาดพวก vlogger นะคะ ในการทำพวก travel เพราะว่าสามารถจับแบบนี้ค่ะ ให้ feel เหมือนกับการถ่ายกล้องวิดีโอ Handycam ยุคก่อนหน้าสมาร์ทโฟนนี้แบบเดินตามถ่ายกันแบบนี้ทำให้คนที่ถูกถ่ายเนี่ยสามารถเห็นตัวเองได้ด้วย แล้วก็เป็นการใช้ประโยชน์จากหน้าจอพับ Flex Mode ได้อย่างเต็มที่เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ น้องแจนกำลังทำท่าเป็น Handycam ถ่ายทำซีอยู่นะ เหมือนแบบเออท่องเที่ยวอะไรอย่างงี้พาชม museum ใดๆนะคะ ตอนนี้ที่เห็นเนี่ยนะคะ มันก็จะเป็นหน้าจอที่ซีไม่ได้เห็นตัวเองเต็มเฟรมนะ อันนี้ไม่ใช่ภาพจริงที่น้องแจนกำลังเห็นซีอยู่เห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ fit ratio นิดนึงนะคะ เดี๋ยวมาดู actual ratio ค่ะซี double click สองครั้งค่ะ เห็นปะนี่คือหน้าจอจริงๆ ที่น้องแจนกำลังเห็นอยู่แล้วซีก็จะเห็นตัวเองว่าในเฟรมนี้หลุดกรอบไปนิดนึงเราขยับตัวเองเนี่ย เพราะเวลาที่เราเห็นตัวเองจะมีข้อดีข้อเสียต่างกันก็คือ ตาเราจะมองแต่จอ ซึ่งจอเล็กๆ แบบนี้ก็ดีเราจะได้รู้สึกว่าเราควรโฟกัสที่กล้องไม่ใช่ที่จอ จอนี้คือเอาไว้แค่เช็คตัวเองเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องพยายามให้ดูให้ชัดอะไรขนาดนั้น แน่ๆอยากได้แล้วใช่ไหม มันมีทั้งหมด สี่ สีนะคะ นั่นก็คือ Bora Purple Pink Gold นะคะ Blue แล้วก็ Graphite ค่ะ นอกจากนั้นนะคะ คุณยังสามารถเลือก Customize สีมงคลที่คุณชื่นชอบในรุ่น Bespoke ได้อีกด้วยนะคะ ซึ่งตัวเฟรมตัวนี้จะมีทั้งหมด ห้า สีให้เลือก ตัวกรอบนี้มีทั้งหมด สาม แบบ ดังนั้นรวมๆแล้วเนี่ยคุณจะไป customize ได้ถึง เจ็ดสิบห้า รูปแบบกันเลยทีเดียวค่ะ ก็น่าสนุกดีนะ คือไม่อยากจะเชื่อวัฒนธรรมของ Samsung เนี่ยมีความเอาใจความสีมงคล มูเตลูไอทีจ้ะ เห็นน่ารักน่าดูแบบนี้นะคะ ก็สามารถใช้โหมด Nightography ได้อีกด้วย แต่ว่าตรงนี้ยังไม่พูดเยอะแล้วกันนะ เพราะว่ายังไม่ได้ออกไปรีวิวจริงจังกับ Nightography นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ แบตเตอรี่เขานะคะ จิ๋วแต่แจ๋วนะ จาก สามพันสามร้อย มิลลิแอมนะคะ รุ่นนี้เพิ่มมาอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย มิลลิแอมค่ะ แล้วหัวชาร์จเขานะคะ จาก สิบห้า วัตต์ ตรงนี้ก็จะขึ้นมาอยู่ที่ ยี่สิบห้า วัตต์ค่ะ และก็แน่นอนนะคะ ชิปเซ็ตเขาค่ะ มาในรุ่นนี้รุ่นที่ สี่ เขาก็เลยจัดเต็มกับชิปเซ็ตพรีเมียมอย่าง Snapdragon แปด Plus Gen วัน ด้วยนะ นี่เล็กๆแบบนี้ยัดเข้าไปหมดได้ไง เดี๋ยวไปดูกันว่าลูกพี่ของเขานะคะ อย่างรุ่น โฟร์ ที่เปิดตัวพร้อมกันรุ่น สี่ โฟร์ จะเป็นยังไงจ๊ะ ตัวนี้เอากลับได้ไหมอยากได้มากเลยอะ ไม่น่าเชื่อนะคะว่ามาถึงรุ่น Galaxy Z Fold สี่ แล้วนะคะ อยากจะบอกเลยว่าซียังจำความรู้สึกของการเปิดมือถือจอพับอย่างตัว โฟร์ ในรุ่นแรกได้อยู่เลยนะคะ ว่าความสามารถมาจนถึงรุ่น สี่ นี้นะคะ มีพัฒนาการยังไงซีย่อมจะต้องตื่นเต้นตื่นตาแน่นอนค่ะ มาจนถึงรุ่น สี่ นี้นะคะ เขาบอกว่าจากการใช้ชีวิตทั่วๆไป มาสู่รุ่นนี้จะเป็น Life Maximizer หรือการใช้ชีวิตได้มากยิ่งขึ้น เอาใจสายสปอร์ตมากยิ่งขึ้นสำหรับคนที่ชอบดูบอลคุณจะดูได้อย่างเต็มอรรถรสมากยิ่งขึ้นกับจอที่ทางด้านหน้าและจอด้านในนี้มีการขยายขอบของหน้าจอขยายนิดเดียวก็รู้สึกแล้วสำหรับคนเป็นแฟนๆ Samsung เราไปถึงเรื่องที่สองนะคะเรื่องของปากกา S Pen ถึงแม้ว่าจะไม่มีการอัปเกรดฟีเจอร์อะไรใหม่มากนะคะแต่ว่ามีเคสที่ทำให้ปากกาของเราพกติดอยู่กับเครื่องได้ตลอดเวลาด้วยค่ะ ไปจนถึงเรื่องที่สามค่ะสำหรับการกันน้ำ ไอ พี เอ็กซ์ แปด มาอยู่ มารีวิวกล้องกันนะคะสำหรับตัวกล้องหลังมีทั้งหมด สาม เลนส์ด้วยกันนะคะ กล้องหลักคือกล้องนี้ค่ะ ห้าสิบ ล้านพิกเซล คิดว่าน่าจะสะใจหลายๆคน แล้วก็กล้องบนสุดเป็นกล้องเลนส์ Ultra Wide Angle นะคะ ซึ่งให้มา สิบสอง ล้านพิกเซล และแน่นอน Optical ค่ะ ซูมได้ สาม เท่า ความละเอียด สิบ ล้านพิกเซลค่ะ ยังไม่หมดนะ เขายังมีกล้องอีก สอง ตัว นั่นก็คือหน้าจอด้านหน้าตรงนี้นะคะ ตัวนี้ สิบ ล้านพิกเซลนะคะ แล้วก็ด้านในค่ะ ก็มีกล้องอีกหนึ่งตัว ตรงนี้จะ สี่ ล้านพิกเซล เพราะฉะนั้นแนะนำว่าเวลาจะถ่ายเซลฟี่นะ ก็ใช้วิธีการพับนะคะ แล้วก็เอามาถ่ายที่กล้องหน้าแบบพับแบบนี้ แต่จะให้ดีที่สุดค่ะ ซีมีวิธีค่ะ เรียกคนมาช่วยถ่าย เพราะหน้าจอด้านหน้านี้จะทำให้คุณเห็นว่าเวลาที่คนถ่ายคุณด้วยกล้อง ห้าสิบ ล้านพิกเซล ฉันอยู่ในมุมที่สวยที่สุดหรือเปล่า แจนจ๋าช่วยพี่หน่อยจีจะขึ้นไปยืนอยู่บนเวทีค่ะ จะได้เด่นๆ ปกติเวลาเรายื่นโทรศัพท์มือถือให้คนใช้กล้องหลังถ่ายรูปให้สิ่งที่เราคาดหวังคืออะไรคะ คืออยากได้กล้องที่ชัดที่สุดเพื่อให้รูปที่ดีที่สุด แต่เราก็จะไม่เห็นว่าคนคนนี้มีรสนิยมการถ่ายภาพอย่างที่เราต้องการหรือเปล่า เพราะว่าไม่ใช่การเซลฟี่หรือการถ่ายตัวเองใช่ไหมเผอิญว่านี่ค่ะ สิ่งที่เขาตอบโจทย์เราในรอบนี้ก็คือ จริงๆก็ทำมานานแล้วล่ะเนี่ยค่ะ เห็นไหมซีจะเห็นตัวเองชัดมากว่าแจนกำลังถ่ายซีในมุมที่ดีที่สุดหรือเปล่ามาค่ะ ถ่ายไปเรื่อยๆไม่เมื่อยไม่หยุด
พี่ซีกำกับพี่แจนก็ได้
โอเค แจนแจนแจนต้องเงยพี่นิดนึง เออเดี๋ยวมันเสยไป ลงมานิดนึงเจอเวทีข้างบน เห็นไหม <laughs> รู้เองได้ทุกอย่างสำหรับคนจู้จี้แบบเราค่ะ ถ่ายซีเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมแจนลองพับเข้ามานิดนึง จะเห็นว่าจอด้านนี้ค่ะ ข้างในเห็นไหมคะ มันจะทำหน้าที่เป็นเหมือนกับอัลบั้มรูปขึ้นมาให้เราดูเลยว่ารูปที่เมื่อกี้เนี่ยแจนถ่ายซีไปหมดแล้วเนี่ยดูเป็นยังไงบ้างเลือกรูปอ่ะยังไม่มีรูปที่พอใจ อยากได้ซูมอยากได้อะไรมากกว่านี้ เมื่อแจนซูมค่ะ จอด้านซ้ายจะทำหน้าที่เป็นการเห็น detail ว่านี่ก็รูจมูกฉัน ว่าแจนกำลังซูมอะไรอยู่ กลั่นแกล้งซีหรือเปล่า หรือขนตาซีหลุดอะไรแบบนี้ <laughs> สวย ซื้อมือถือในยุคนี้ก็เหมือนซื้อคอมพิวเตอร์พกพาจริงๆนะคะ เพราะว่าการทำงานของมันมีความ multitask มากยิ่งขึ้น รวมไปถึงเขาดีไซน์หน้าจอการใช้งานนะคะ ให้ feel ความรู้สึกเหมือนแท็บเล็ตเลย เดี๋ยวซีโชว์ความ multitask อันหนึ่งให้ดูนะคะ นี่ค่ะ สมมุติว่าเราเปิดดูอีเมลค่ะ ปกติแล้วเนี่ยอีเมลทั่วๆไปนะคะ เราก็แบบจะเห็นแบบน้อยๆ เห็นแค่นี้แล้วก็แบบอ่าน body ของอีเมลไปเลยอย่างนี้ใช่ปะแต่ว่าเมื่อคุณวางแนวนอนค่ะ คุณก็จะเห็นว่ามีอีเมลอะไรบ้างเก่าใหม่ใดๆ อย่างนี้นะคะ จะกดลบกดอะไรให้ความเป็นแท็บเล็ตมากๆเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ถ้าเกิดมองไปที่ด้านล่างเห็นไหมคะ นี่คือบาร์ที่เรียกว่า Task Bar ค่ะทำให้เราเนี่ยสามารถกดหาแอปพลิเคชัน หรืออะไรก็ตามที่เราอยากจะกดให้เร็วยิ่งขึ้น รวมไปถึงตัว sidebar ด้านบนตัวนี้นะคะ ที่ซีจะลากขึ้นมา สามารถทำงาน สอง จอเช่นนี่ค่ะ เราสามารถดูถ่ายทอดสดฟุตบอลไปพร้อมๆกับดู score update ค่ะ play ไปด้วยเห็น live score ไปด้วย อันนี้คือแจ่มมากๆเลยทีเดียว ยังไม่พอค่ะ เราช็อป Lazada กับ Shopee พร้อมๆกันได้ไปเลยนะคะ เพื่อที่ว่าคุณจะเช็คสินค้าตัวหนึ่งเช่นวันนี้จะซื้อถุงน่องค่ะ ถุงน่องอยู่ที่แพลตฟอร์มไหนถูกกว่ากัน เพราะบางทีมันเป็นเรื่องของแพลตฟอร์มไม่ใช่เรื่องของร้านค้าหรือสินค้านะที่มันลดราคาสินค้าต่างๆ ดังนั้นเนี่ยนี่เลยค่ะ ตอบโจทย์ค่ะ การทำงานแบบ multitask ที่ใช้ได้ในชีวิตจริง รอบนี้นะคะแม้กระทั่งตัวเคสเองก็เอาใจสายที่ต้องใช้ตัวปากกาอย่าง S Pen ด้วยนะคะ เพราะว่าเห็นไหมเคสด้านหลังนี้มีการโอบอุ้ม S Pen ไว้เหมือนแม่จิงโจ้เลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวซีลองใส่ให้นะคะ เคสก็เป็นเคสสองชิ้นที่ใส่ไม่ยากแบบนี้เลยนะคะ ใส่ชิ้นแรกก่อนละกันนะคะ นี่กริปเข้าไปอย่างง่ายเลยอะปึ๊บเดียวนะคะ ส่วนอันนี้ก็เอาด้านที่มันเป็นบางๆนี้ไว้ด้านใน ข้างในอย่างนี้ค่ะ ก็ใส่เข้าไปค่ะ แค่นี้เองค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว พับปั๊บตอนเก็บเนี่ยง่ายมากนะกับเคสตัวนี้นะ แต่ว่าตอนดึงออกเนี่ย หนืดมากค่ะดึงเกือบไม่ออกอะเฟรมนี้นะคะ ถ้ามองจากข้างๆแบบนี้เนี่ยจะค่อนข้างยื่นออกมาจากตรงหน้าจอพอสมควรนะเหมือนกรอบรูปเลยนะคะ ที่มันจะยื่นออกมาจากแบบรูปของเรานะคะ เห็นไหมคะก็ทำให้รู้สึกว่าถ้าเราวางคว่ำจอเอาไว้นะมันก็จะปกป้องจอเราได้ในระดับหนึ่งนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ จุดขายของเขาก็คือตัวจอพับตัวนี้นะคะ ที่ยังคงตัวเทคโนโลยี Ultra Thin Glass นะซึ่งแข็งแรงทนทานจะใช้ S Pen วาดขีดข่วนอะไรเต็มที่ไม่มีปัญหาเลยนะคะ เพราะว่าพับได้ สองแสน ครั้ง ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนกับ official message หรือเป็นข้อความของ Samsung ที่ใช้ในด้านการตลาดเลยว่า สองแสน ครั้งที่พับไปพับมาพับไปพับมาเนี้ยมีการทดสอบจริงๆ ดังนั้นเชื่อในความแข็งแรงแล้วก็ทนทาน ส่วนด้านหน้านี้นะคะก็จะเป็น Gorilla Glass Victus เพราะฉะนั้นเนี่ยก็แข็งแรงทนทานเช่นกันค่ะทั้งหน้าและก็ในค่ะ จอที่คุณเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นแฟน Samsung อาจจะแบบรู้สึกได้เลยค่ะว่าจอมันใหญ่กว่ารุ่นก่อนนะ สองจุดเจ็ด มิลลิเมตร ส่วนด้านในนี้จะใหญ่กว่ารุ่นเดิม สาม มิลลิเมตรค่ะ สองจุดเจ็ด มิล สาม มิล ทำไมตัวเลขดูน้อยจังเลย ตัวเลขอาจจะดูน้อยจริงค่ะ แต่ว่าในด้านการใช้งานจริงๆเนี่ย มันจะทำให้เรารู้สึกสบายตาหรือว่าลื่นมากยิ่งขึ้นเวลาเราใช้จริงๆ ก็มีผลอยู่นะ ถือว่าเป็นมือถือพับได้ตัวแรกนะคะ ที่ใส่ชิปเซ็ตพรีเมียมอย่าง Snapdragon แปด Plus Gen วัน ตัวนี้เข้ามาค่ะ ถือว่าเรือธงไอเดียสำหรับชิปเซ็ตตัวนี้ และอีกข้อหนึ่งก็คือแบตเตอรี่ค่ะ หลายคนจะแบบแบตเตอรี่ประมาณเท่าไหร่ก็เท่าเดิมอยู่ที่ประมาณ สี่พันสี่ร้อย มิลลิแอมป์นะคะ ดูแล้วอาจจะไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นสิว่ากดสุดทุกสเปคราคาก็จะสูงขึ้นด้วยค่ะ ดังนั้นนี่คงเป็นสิ่งที่เขามองแล้วว่าเพียงพอกับการใช้งานของผู้ใช้ในรุ่นนี้ค่ะสำหรับคนที่แบบมาถึงตอนนี้แล้วรู้สึกว่าวายป้ายยาอยากได้แล้วค่ะ มันจะมีทั้งหมด สาม สีด้วยกันนะคะ Phantom Black ค่ะ ตัวที่ซีถืออยู่นี้ Grey Green ก็ดูไม่ค่อย green เท่าไหร่ ดูมันมีความกรมท่านิดๆนะคะ แต่สีที่เขาว่ากันว่าสวยที่สุดนะคะ ก็คือสีเบจค่ะ ออกทองๆนิดๆค่ะ ให้ความรู้สึกหรูหราพรีเมียมหญิงๆหน่อย ประทับใจมากสวยงามมาก เฮ้ย รอบนี้เป็นอะไรที่มินิมอลมาก ๆ ค่ะ ต้องไม่มีอารมณ์ร่วม <laughs> ต้องเป็นกลางมากตอนนี้นะคะซี่อยู่ตรงโซนของ Galaxy Watch ไฟว์ Series ค่ะ ที่ออกมา สอง รุ่นด้วยกันในปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ นั่นก็คือรุ่น ห้า กับรุ่น ห้า Pro จุดเด่นจับได้อยู่ สอง เรื่องหลักๆ เลยค่ะ หนึ่ง คือเขาบอกว่าสุขภาพของเราเนี่ยเชื่อมโยงกับเรื่องการนอน ดังนั้นเนี่ยก็เน้นที่เรื่องของ sleep คุณภาพการนอนหลับของเรา ซึ่งเขาจะตีโจทย์ของซอฟต์แวร์เนี่ยออกมาเป็นสัตว์ต่างๆพอเรา track การนอนของเราไปเรื่อยๆเนี่ยเขาก็จะแนะนำเลยว่าเราควรจะนอนยังไงให้มีคุณภาพ เพื่อที่เราจะได้มีสุขภาพที่ดีขึ้นนึกออกไหมการนอนที่มีคุณภาพทำให้สุขภาพเราดีขึ้น นี่คือคอนเซปต์เขาเลยนะคะ อีกตัวหนึ่งเลยเนี่ยก็เรื่องของไขมันค่ะที่อยากที่จะรีบหยิบตัวนี้ไป on field มากๆนะคะสำหรับคนที่แบบเน้นในเรื่องของแบบความสวยความงามอย่างที่บอกค่ะ Samsung เนี่ยก็ใส่ใจเรื่องของแบบอย่างที่เมื่อกี้ไปจับก็คือมีเรื่องของ fashion phone look เราต้องดีมีความเป็นแบบโซเชียลดังนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องห่วงเรื่องของสุขภาพแล้วก็รูปร่างของเรานะคะ ภาพลักษณ์ของเรานะคะ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยซีว่าตัวไทเทเนียมเนี้ยที่บอกว่ามันเหมาะกับสายสปอร์ตมากๆ เพราะว่ามันสามารถโหลด route ในการอย่างเช่นคนที่ไปวิ่งไป hiking เนี่ยคุณจะรู้ว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือเราอยากจะ hands free แล้วก็วิ่งไปให้ถูกทางนะคะ มันก็จะมีตัว จี พี เอส ซึ่งมันช่วยให้เราไม่หลงทางในการวิ่งได้อย่างเช่นคุณวิ่งแล้วอ้าวเออหลงทางสามารถ reroute กลับไปที่ route เก่าได้ ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยเลยนะคะสำหรับคนที่ต้องการแบบสมาร์ทวอชที่ออกไปข้างนอก outdoor ออกกำลังกายอย่างเต็มที่ ฟีเจอร์นี้เรียกว่า track back ค่ะ เดี๋ยวรอซีรีวิวจัดเต็มก่อนละกัน อันนี้เกริ่นๆให้เป็นน้ำจิ้มว่ามันทำอะไรได้บ้าง มันมีอะไรใหม่ๆล่ะครับคุณซีอ่ะทั้ง สอง รุ่นนี้นะคะ มีการรองรับตัว eSIM คือรองรับตัว cellular ด้วยเขาเรียกชื่อรุ่นว่า แอล ที อี ค่ะ หรือถ้าเกิดแบบไม่ได้เน้นนะ ก็ใช้รุ่นปกติที่ไม่ได้มีการรองรับ แอล ที อี ก็ได้ค่ะ ใส่แล้วสวยมากอยากได้ เข้าใจไหมว่าเวลาใส่ wearable แล้วเรารู้สึกเกิดชอบขึ้นมาเนี่ยแสดงว่ามันถูกโฉลกกัน คุณรู้สึกถึงความมินิมอลที่คุณได้รับไหมคือรอบนี้ซิว่า Samsung ทำสวยมากค่ะ คือทั้งหน้าจอเองทั้งจุดที่มันเป็นตัวที่ใส่ตัว watch band เองอะมันมินิมอลมากอะค่ะ ทั้ง สอง ตัวนี้นะคะ นอกจากสเปคก็ต่างกันแล้วคือรุ่น Pro เนี่ยสามารถใช้งานสูงสุดได้ถึง แปดสิบ ชั่วโมง แต่ถ้าคุณออกไปกับ จี พี เอส วิ่งหนักหนามากเนี่ยจะรองรับประมาณ ยี่สิบ ชั่วโมงค่ะ ส่วนตัวนี้รุ่นน่าเอ็นดูของซีนะคะ รุ่นนี้จะทำงานได้ สี่สิบ ชั่วโมงค่ะ ว่าง่ายๆว่าแบตเตอรี่ใหญ่ขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ชาร์จไวขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ ถือว่าหลายๆคนอาจจะบอกโอ้โหมันไม่ได้เปลี่ยนอะไรแบบ sudden เปลี่ยนเยอะอะไรมากมาย แต่ถ้าพูดในแง่มุมการใช้งานแบบ daily routine หลายๆคนมองเห็นความสวยงามอาจจะเริ่มตัดสินใจแล้วว่าอ่ะฉันเชื่อแล้วว่าเรื่องสุขภาพมันมาแล้ว ฟังก์ชันการทำงานการออกกำลังกายมีให้มาแล้ว แต่ถ้าคุณจะใช้แบบสมบุกสมบันจัดเต็มจริงๆ ก็อาจจะขยับไปที่รุ่นของ Pro ก็ได้ค่ะ และที่ถืออยู่ในมือนี้ก็คือ Galaxy Buds ทู Pro นะคะ ซึ่งเล็กลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ เห็นแบบนี้นะ ไซส์เหมือนกับต้มหูใส่ติดหูเลยอะค่ะ แต่เป็นแบบ in ear นะคะ รอบนี้เนี่ยเขาก็ขยายเรื่องของ bit rate นะ ที่เหมือนกับ frame rate ของหน้าจอแหละ แต่ bit rate เนี่ยมันคือช่วงความกว้างของเสียงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะรองรับเสียงสูงเสียงกลางเสียงต่ำได้มากยิ่งขึ้นจากรุ่นปีก่อน สิบหก ตอนนี้มา ยี่สิบสี่ ทำให้ bit rate ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นหูฟังที่คุณภาพเสียงดีขึ้นแน่นอนเลยทีเดียวค่ะ มา สาม สีด้วยกันนะคะ สีขาว สีดำ แล้วก็สีม่วง กลายเป็นสีม่วงเนี่ยกลายเป็นสี signature ของ Samsung ไปแล้วอีกสีหนึ่งของปีนี้นะ จริงๆ ตอนแรกนะตั้งข้อสงสัยเลยอะว่าอุปกรณ์ที่มันเล็กลงอะสงสัยจะมีการลดทอนสเปคให้มันต่ำลงด้วยหรือเปล่า แต่ไม่ใช่เลยค่ะ เล็กแค่ขนาดจริงๆนะคะ เพราะว่าช่องกรองลมรวมไปถึงไมโครโฟนเนี่ยคุณภาพกลายเป็นดีขึ้น และตัวนี้สามารถตัดเสียงรบกวนได้ดีอีกด้วยนะคะ เพราะว่าช่องกรองลมเขาเนี่ยขยายมากขึ้นถึง สอง เท่าเลยค่ะ จากตรงนี้คงจะมองไม่เห็นนะ แต่ว่ามันมีไมค์ในการตัดเสียงรบกวนมากถึง สาม ตัว เพราะฉะนั้นเนี่ย noise cancelling ขั้นเทพเลย แต่ว่าดูเหมือนเขาไม่ได้จะให้ลองตรง station นี้นะ เพราะว่าไม่มีโทรศัพท์มือถือคู่ขี้อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ให้ยลโฉมแบบ preview ไปก่อนนะคะ แต่ถ้าใครสนใจอยากลองแบบให้ซี test ตัวไหนลองรีวิวในฟีเจอร์ไหนมากเป็นพิเศษ เดี๋ยวดูตอนรีวิวเต็มของซีก็แล้วกันนะคะ แต่ขอบอกได้เลยว่ารอบนี้ม่วงได้สะใจมากเลยค่ะ และนี่ก็คือการ preview สี่ สินค้าใหม่ของ Samsung ในรอบการเปิดตัวปี สองพันยี่สิบสอง นี้สะใจหลาย ๆ คนจริง ๆ นะคะ เพราะว่ารอบนี้เนี่ยมีสินค้าที่หลาย ๆ คนคาดหวังไว้เป็นตัวฮิตตัว popular แล้วก็มีอุปกรณ์เสริมที่ใช้คู่กันที่ match กันอีกด้วย รวมไปถึงคุณเห็นเลยว่า bespoke การโชว์ตัวตน ผ่านอุปกรณ์ที่มีทั้งฟังก์ชันและแฟชั่นคู่ขนานกันไป ปีนี้ Samsung มาแน่มาเต็มมาชัดเลยค่ะ รอดูรีวิวเต็มของเราด้วยนะ ใครที่สนใจเรื่องอะไรคอมเมนต์กันเข้ามาเลย กดติดตามกันไว้ก่อน อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย เขาไม่ไล่เราก็ไม่ไปเนาะ ส่วนราคา Galaxy Z Flip สี่ เริ่มต้น สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท Galaxy Z Fold สี่ เริ่มต้นที่ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย Watch ห้า เริ่มต้นที่ แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบ Galaxy Buds ทู Pro หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ ใครที่สนใจสินค้าใหม่ Samsung ตอนนี้เขาก็มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ จะซื้อตัวหูฟังสีไหนก็ได้ แถมเคสหูฟังรูปมือถือ Z Flip สีม่วง มูลค่า หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ซื้อตัว Watch รุ่นไหนก็ได้แถมตัวหูฟัง Galaxy Buds สอง มูลค่า สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ โปรนี้ได้ถึง หนึ่ง กันยายนนี้ ส่วนวันนี้คุณสามารถสั่งซื้อได้แล้วทั้งออนไลน์ออฟไลน์ได้เลยค่ะ